สวัสดีครับสยามนี้มีเรื่องเล่าในตอนนี้ขอนำเอาเรื่องราวของความรัก มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นความรักของเจ้าฟ้ากับสามัญชนธรรมดา หากแต่ว่าเรื่องราวในเวลาต่อมาคือหน้าประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของสยามประเทศ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ความรักเจ้าฟ้า หากการเล่าเรื่องข้อมูลมีอันต้องขาดหาย ฝากติดตามคลิปยาวด้วยนะครับ เพราะจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของสยามประเทศ ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ ความรักอันน่ารักและอบอุ่นของสมเด็จย่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เริ่มต้นขึ้นมาอย่างไม่ธรรมดา เพราะการแพทย์และโชคชะตา ได้นำพาพระองค์ได้พบกับคู่รัก อย่างทูลกระหม่อมแดง สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกที่ประเทศอเมริกา หลวงสุขุมในประดิษฐ์ได้เล่าถึงวันที่พระองค์ได้พบกับหม่อมสังวาลครั้งแรกว่า ผู้หญิงสองคนมาถึงแล้ว แม่สังวาลสวยเช้งเชียวแกเอ๋ย ซึ่งเป็นการพบกันที่ทำให้ทูลกระหม่อมแดงตราตรึงในใจตั้งแต่แรกเห็น ในขณะที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเล่าว่า ฉันไม่รู้จักท่าน ถามว่าเขาเป็นใคร จึงได้ทราบว่าเป็นทูลกระหม่อมความรักของทั้งสองพระองค์จึงค่อยๆงอกงามขึ้น ระหว่างที่พระองค์ประทับอยู่ที่เมืองฮาร์ตฟอร์ด เมื่อทรงตัดสินใจขอพระราชานุญาต มั่นหมายกับนางสาวสังวาล พระองค์ตรัสว่า หม่อมฉันเลือกคนดี ทุกสุขเป็นเรื่องของหม่อมฉัน สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา และสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวต่างก็ทรงเห็นชอบ พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อภิเษกสมรส ซึ่งจัดขึ้นณวังสระปทุมเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ในวันอภิเษกสมรส สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล มีพระชนมายุ ยี่สิบแปด พรรษา และนางสาวสังวาลมีอายุ ยี่สิบ ปี ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความรักและชีวิตคู่ที่เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นและความหมาย ที่สำคัญเป็นจุดเริ่มต้นขององค์มหาราชราชัน